สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับ ทับทิมอินเดีย แดงอินเดียครับผม สัปดาห์ที่แล้ว ยังเป็นหัวเล็กๆแบบนี้อยู่นะครับ แต่พอมาสัปดาห์นี้ ดอกเริ่มบานนะครับ เออแล้วก็ปลายๆตรงนี้ออกเยอะมากเลยครับเนี่ย ปลายดอกเนี่ย ปลายดอกแตกยอดใหม่แล้วก็ออกเยอะ ออกดอกเยอะมาก เอ่อ ก็กะไว้ว่าเดี๋ยวให้มันออกดอกก่อนดูว่ามีลูกไหนติด อ่าก็จะลองเก็บไว้สักลูกสองลูก <coughs> ตอนเล็กๆเองครับอันนี้อันนี้ก็ <coughs> ปลูกตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภา วันนี้วันที่หก เอ่อเมษา กุมภามีนาเมษา ก็สิบสามเมษาก็ครบ เอ่อไม่ใช่เดือนนี้สิบสามพฤษภา กุมภามีนาเมษา อ่าประมาณสามเดือนกว่าๆหน่อยครับตอนนี้ทำไปรับที่แล้วบอกผิดว่าสองเดือน อันนี้สามเดือนกว่าๆนิดนึง สิบสามเมษาก็เอ่อมีนาเมษาพฤษภาสิบสามพฤษภาก็จะได้ครบสามเดือน อืมแต่ว่าไม่รู้ว่าดอกจะติดอ่าหรือเปล่านะครับ เอ่อดอกติดแต่ว่าลูกจะติดหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องรอ อ่าดูว่ามีลูกไหนถ้าติด ก็จะลองไว้สักสองลูกกิ่งละลูก พอได้ชื่นใจครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ